อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ และตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์วิชาครับ อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์วันนี้มีอะไรให้เราดูครับ
ครับ วันนี้ก็จะพามาเยี่ยมชมศูนย์เครื่องมือของคณะวิทยาศาสตร์นะครับ โดยพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องปฏิบัติการทางด้าน Liquid Chromatography และ Mass Spectrometry นะครับ โดย ศูนย์เครื่องมือของคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยก็จะมีเครื่องมือที่หลากหลายนะครับ โดยเครื่องมือเหล่านี้เนี่ย ที่เป็นทางด้าน แอล ซี เอ็ม เอส นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้ในการวิเคราะห์องค์ประกอบของสารเคมีต่างๆนะครับ โดยหนึ่งในงานวิจัยที่ทางกลุ่มวิจัยของเรากำลังศึกษาอยู่ก็คือการนำ กระบวนการที่เรียกว่า Metabolomics นะครับ เพื่อมาศึกษาองค์ประกอบทางเคมีของ พืชน้ำนะครับที่เรียกว่าแหนเป็ดนะครับ หรือในเมืองไทยที่รู้จักกันดีก็อย่างเช่นไข่ผำนะครับ
อาจารย์ทำขำด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอเคครับ
ก็คือโปรเจกต์นี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่เราเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Star Trek นะฮะที่เราร่วมมือกับทางไจก้านะครับ
ฮะ
ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับเราก็สนใจที่จะศึกษา ปัจจัยภายนอกนะครับที่จะมีผลต่อการสร้างเมตาบอไลต์ที่อาจจะเป็นตัวที่มีประโยชน์นะครับต่อต่อสิ่งมีชีวิตนะฮะเช่นพวกสารตระกูลฟลาโวนอยด์อะไรเงี้ยครับเราก็สนใจว่าจะมีเอฟเฟกต์หรือ condition ไหนไหมที่อาจจะทำให้เจ้าไข่ผำเนี่ยมันสามารถที่จะผลิต ตัวสาร เมตาบอไลต์ที่มีประโยชน์ตรงนี้ให้มากขึ้นได้นะครับโดยกระบวนการที่เราจะโดยเครื่องมือที่เราจะมาใช้ศึกษาก็คือใช้เครื่องเจ้า แอล ซี คิว ท็อป ตัวนี้ครับผม
อ๋อ
ซึ่งมันเป็น เป็น Liquid Chromatography Mass Spectrometry นะครับพูดง่ายๆคือทำการ วัดตรวจจับ mass นะครับหรือน้ำหนักของสารเมตาบอไลต์ที่เราสนใจได้นะครับโดยมีความละเอียดสูงนะครับทำให้เราสามารถยืนยันกับ ฐานข้อมูลของเราได้ว่ามันมีสารชนิดไหนบ้างที่อยู่ในไข่ผำของเราครับผม
อือฮะ ซึ่งวิธีนี้มันต่างกับวิธีที่เราทำมา ปกติยังไงบ้างครับ อย่างเช่นเราแยกสารมา
ครับ
แล้วเราก็ เราสกัดสารสิแล้วสกัดสารแยกสารใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมาวิเคราะห์
ครับ
ใช้โครมาโตกราฟี
ครับ ก็
วิธีนี้มันดีกว่ายังไงครับ
ครับ ถ้าอันนี้อาจจะเริ่มต้นด้วยข้อจำกัดของไข่ผำนะครับโดยปกติแล้วถ้าเราจะทำการ ทำการแยกสกัดสารเพื่อนำมาวิเคราะห์โดยลักษณะที่เป็น classical method ที่เราใช้ เอ็น เอ็ม อาร์ ในการศึกษาเนี่ยอาจจะต้องใช้ปริมาณ พืชตั้งต้นเนี่ยที่มากทีเดียวนะครับแต่ว่าเจ้าไข่ผำเนี่ย ถ้าท่านเคยเห็นก็คือจะพบว่ามันเป็นพืชน้ำที่เล็กที่สุดในโลกเลย
อ่าฮะ
เล็กมากเลยนะฮะแล้วก็มีน้ำอยู่ถึงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นการเลี้ยงไข่ผำให้มีปริมาณมากพอที่จะทำการสกัดแยกวิเคราะห์โดยวิธีแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่ practical นักนะฮะคืออาจจะทำได้ยากนะฮะ ตัว แอล ซี เอ็ม เอส ก็เลยเข้ามาเป็นเครื่องมือที่อาจจะตอบโจทย์ของเราในเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากมันต้องการปริมาณสารเล็กน้อยนะครับ แล้วก็สามารถทำการวิเคราะห์ได้รวดเร็วนะครับ แต่ข้อจำกัดก็คือในเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะใช้การวิเคราะห์ชนิดของสารโดยอ้างอิงจากฐานข้อมูลที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นเป็นสารชนิดใหม่ที่อาจจะไม่มีในฐานข้อมูลอันนี้ก็อาจจะต้องทำการกลับไปสู่วิธีการศึกษาแบบดั้งเดิมครับ แต่ว่าสำหรับสารเมตาบอไลต์ส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างค้นพบมาอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็จะมีอยู่ค่อนข้างหลายตัวอยู่ในฐานข้อมูลอยู่แล้วครับ ก็อาจจะทำให้เราช่วย screening ในเบื้องต้นได้ว่าไอ้เจ้าไข่ผำเนี่ยมันมีสารที่สำคัญอะไรบ้างที่อาจจะเป็นตัวที่เรา known อยู่แล้วครับผม
โอเคครับถ้าเกิดสนใจที่จะทำงานร่วมกับอาจารย์ทำยังไงครับ
อ๋อสามารถติดต่อมาได้ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือหรืออีเมลมาก็ได้นะครับ ที่วิชา i นะครับ w i t c h a i at k u a c t h ครับผม
โอเคครับ
หรือจะโทรมาก็ได้ครับที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด เจ็ดห้าห้าเก้า
อาจารย์ให้เบอร์เลยเหรอเดี๋ยวมีคนโทรมาเยอะนะอาจารย์
ตัดออกแล้วกันอาจารย์
ไม่เป็นไรครับผมใส่ไว้แน่นอนครับอาจารย์โอเคครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับสวัสดีคร
โอเคครับครับ สวัสดีคัรับ
บ